ไปพี่เจ
พี่เป็น attacker
เดี๋ยว
อ๋อไม่มี
ไอ้ข้างหน้ากูเต็มเลย4ตัว
กูช่วยเพิ่มก่อนนะ ช่วยเพิ่มก่อน
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ
ตัวเดียวละ อยู่ไหนตัวท้าย
ไม่รู้ไม่เห็นเลยเห็น3ตัวแล้วมันน็อกอยู่อ่ะ น็อกอยู่ตรงหินเลย ตกใจหมดเนี่ยมา
ทำก่อน
ชาร์จดีนะพี่ขับมาช่วยผมพี่แม่งสุดยอดว่ะ
ยิง AR ไว้กัน ใช่
ไม่นิ่งตุ้ยกันอยู่
หนึ่งตัว
Let me I follow you เล็ก
หนึ่งตัวโอเค
ไอเน second floor
Maybe stair
โอเค
stair first floor เอ้ย third floor
อ่ะกู DBS มา
กู DBS ละ
มองขวานะ
เออ
ไม่มี เฮ้ย อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
Sorry I think enemy อ่ะ
ไอ้เฮ้ย
Sorry
Ready
Ready
โอเค
DBS 2แล้วก็ DBS
ซ้ายซ้ายบนสแตร์
ไปแล้วแล้ว
ข้างบน อุ้ยโคลตอฟ
แล้ว ไประวัง
ไอ้เหี้ย แตะ
เหี้ย
Wait I'm here
นอกที่ไหนอ่ะนอกที่ไหนอ่ะ
Left
เลฟซ้าย โอ้ยเหี้ยอยู่ใน
เอาทางไหนวะเนี่ยเอาพี่ยูอยู่ไหน
อยู่ไหน
ครับผม
ขึ้นมา
โอ้กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
เป็นคนวะที่ไหนวะ ที่ไหนวะกูไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ฝั่งนู้นหมดเลยมั้ง
ตรงนี้หมดแล้วนะ
สอง
อุ้ย
เก็บมากตัวหนึ่งเกมตึกค้างกับมึงอะ
ด้านหลังขวาตัวหนึ่งไอเจ ลงบันไดไปตัวหนึ่งนะ
สวยมิกตัวหนึ่งฮะ สวยมาดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวลงไปกิน
มาแทงกระสุนเลยพี่เจ
ปื้มมันมา
ช่วยหน่อยดิไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ
มันตึกมันตึก
มันกำลังจะลงบันไดมา
เล็งอยู่เล็งอยู่ เฮ้ยมาข้างหลังตัวหนึ่งว่ะ
ตัวหนึ่ง รถเก็บ
เปิดประตูละ
Every day
ตัวเพิ่ม4ตัวตีเดียวปะ
ใช่พี่โฟกได้ยินปะ
พี่เย็ดแม่ FW
ทุบหน่อยพี่
ชิดมาแล้ว เจ็บมากนะตัวชิดอะ น้องหนึ่ง
ถ้าจังหวะนี้กูไปช่วยผูไวกว่าวะ
ผมไม่มียาพี่โฟกขอยาหน่อย
เออเอานะ
ตัวชิดเจ็บนะ
ฝั่งชั้นหนึ่งฝั่งนู้นนะ
ดูบันได
ดูบันไดเหล็กพี่โฟกบันไดเหล็กบันไดเหล็กมา ตัวหนึ่งพี่โฟก โอ้สามมีแม่งตรงนี้ขึ้น
กูไม่ได้ยินบันไดเหล็กว่ะ
ผมได้ยินเสียงบันไดเหล็กไว้ชั้นเห็น
พี่ต้องปล่อยปื้มก่อนว่ะแล้วช่วย
ป่วยกูมีสามคน
กูว่าตัดได้2ตัวเลยอะ
เออใช่พี่น่าทำแบบนั้น
ร้อยภูมันตัดได้1แล้ว
ไม่พี่ชุบก่อนที่ผมจะตัดไง พูดยากแบบนี้
ตัดก่อน
พี่โฟยังไม่ชุบมา
อย่างน้อยตัดคนละตัวมันก็ชุบได้อยู่
สวยเอาไปหนึ่ง
เอาไปหนึ่งวะ
เต้น ไปมีสาม หัวไปเอาไป ตัวเดียวตัวเดียว
แม่เอา
เอา
เฮียพึ่งเทง
เรียบร้อยไม่เป็นไร
เฮียตอนแรกกูมีความหวังแม่งดับรูปเลยไอ้สัส
ไอ้เฮียนี่ขัดสีนะโอ้มึงอยู่พี่โฟกได้นะไอ้บุญ
เฮ้ยมีรถมาหากู บอ บิน
เออ
ที่บอกวะไม่หรอลงหลุม เฮ้ยมาต่อมาต่อโอ้ยเต็มที่เลยเต็มที่เลย เต็มที่เลยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอารถมันทับตัวเอง
โดนชนเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันจะชนแมส
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยกูเชื่อ
คันท้าย
แค่คอยก็ได้เราอยู่บนเขาอะคุณ
เฮ้ยมันจอดเนินต่ำจอดเนินต่ำเนินต่ำบ้านกู
เนินต่ำใช่ปะ
ใช่
มาข้างหลังตรงไหนอะเป๊ะๆอะ
ที่มาร์ค
จะขับฉีกไปให้
หลังบ้านน้ำเงินกูมองไม่เห็นนะเว้ยระวังนะบิน
ถามมาพี่อะบิน
โอเค เข้าบ้านเรามั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยนึกว่าหัว
เข้าบ้านเข้าบ้านมาแล้วมั้ง
คน
เข้าบ้านแล้วมั้งพี่แมน
เออ เจ็บแล้วบินเจ็บแล้วหลังบ้านน้ำเงินหลังบ้านน้ำเงิน
เอาเลยเอาเลย
สวยกลับมาเล่นเขาหน่อยคุณบินรับตึกให้หมดด้วย รับคนให้หมด
เดี๋ยวมาฝั่งล้อมาฝั่งล้อแล้วฝั่งล้อ
เฮ้ยฝั่งตึกผมมันต้องตีผม
เจ้าแมนเก็บสี่เจ้าแมนเก็บสี่
ทำไม
ยิง ยิง สวย สวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเยอะเยอะ
มานอนอยู่มานอนอยู่ รู้มานอนอยู่
ดูแล้ว
ตรงมาร์คกูเลย โดนคนนึง
โดนหมดไอ้เหี้ย
โดนหมดโดนอีกคนนึง
ไม่
ตายหมด หมดไอ้สัส
กู
หมดดีทีมมึงอะหมด
Consistently average, Connor.